สวัสดีค่ะ คุณรตีพาเที่ยวและกินไปในต่างแดนนะคะ วันนี้กลางวันแล้วค่ะ เราเอ่อเป็นวันใหม่แล้วค่ะ วันที่หนึ่งของเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วค่ะ นะคะ วันใหม่ปีใหม่ค่ะ เราเริ่มต้นด้วยการพาชมกรุงปารีสนะคะ หลังจากที่เอ่อนั่งรถชมเมืองเสร็จนะคะ เราก็มานั่งที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็เอ่อคือไม่ไกลจากโอเปร่าไม่ไกลจากเอ่อโรงละครโรงหนังเท่าไหร่นะคะ มานั่งตอนนี้สั่งดื่มมาแล้วค่ะ น้ำผลไม้ แล้วก็ชานี่ค่ะ ชาร้อนนะคะ อาหารเราสั่งไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูค่ะ ว่าพวกเราจะทานอะไรกัน เที่ยงนี้แต่เลยเที่ยงมาแล้วค่ะ ตอนนี้บ่ายสามละเดี๋ยวรอดูค่ะว่าพวกเราจะทานอะไรกันนะคะ โอ้ อลอต ดู รถตำรวจไม่รู้ไปไหน เยอะแยะมากมายเลยค่ะ โอ้ เยอะเยอะ นะคะ เราเอ่อ นั่งรถเที่ยวชมเมืองเสร็จแล้วนะคะ นั่ง hop on hop off เสร็จแล้ว เราลงจากรถค่ะ เสร็จแล้วก็มานั่งที่ร้าน ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง รถบัสก็ผ่านเห็นไหมคะ นั่นแหละค่ะ hop on hop off ที่พวกเรานั่งนะคะ เสร็จแล้วก็มาทานอาหารค่ะ อาหารเที่ยงบ่ายๆนะคะ เริ่มด้วยการดื่มก่อนค่ะ ดื่มชาร้อนนะคะ และน้ำผลไม้เย็นๆค่ะ สั่งอาหารไปแล้วนะคะ เดี๋ยวรอดูว่าเราจะทานอะไรกัน อาหารมาแล้วนะคะ นี่ค่ะ วันนี้เราทานสเต็กค่ะ สไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เอ่อสเต็กเราสั่งเอ่อ medium นะคะ คือสุกระดับปานกลาง เครื่องเคียงก็จะมาด้วยสลัดแล้วก็เอ่อ
Also make nice uh, French fries, huh? I never saw before.
มันฝรั่งทอดนะคะ แล้วก็มีน้ำสลัดมาด้วย นี่คืออา อาหารจานจานใหญ่ค่ะ <laughs> นะคะ ส่วนอีกอาหารชุดหนึ่งนะคะที่มาแล้วก็คือ เอ่อ อันนี้ซุปค่ะ onion soup
Onion soup with cheese. Wait.
หรือเอ่อ ซุปหอมนะคะ ซุปหอมหัวใหญ่
Uh,
with cheese แล้วก็ใส่ชีสไปด้วยนะคะ
with cheese. Uh, how to say it? Uh, croutons, croutons, ne?
นี่ค่ะ
And cheese on it.
เขาบอกมีมีชื่อเสียงนะคะของฝรั่งเศส
You see?
นะคะ ซุปหอมหัวใหญ่ แล้วก็มีเครื่องเคียงมานี่ค่ะบาเกตขนมปังฝรั่งเศส
Mm.
เคียงมาด้วย อ่ะ ลองดูคนชิม ว่าเป็นยังไงบ้าง ดูคนนี้ชิมซุปก่อนค่ะ
Yeah. The onion, you see?
เนี่ย โอเค see เนี่ย
Here, the onion.
onion And that one, what is it?
What? That is gratins, ne? With cheese, fromage.
Okay, cheese นะคะ โอเค Guten Appetit.
Mm. Merci.
How is it? อร่อยไหม
Very good.
อร่อยไหม
Oh.
อร่อยนะคะ คนนี้อร่อยทุกอย่าง
All mine.
นะคะ นี่ค่ะ อาหารมื้อเที่ยงของพวกเรานะคะ ซุปหอมหัวใหญ่ ใส่ชีสนะคะ เคียงมาด้วยบาเกตหรือขนมปังฝรั่งเศส และก็สเต็กค่ะ
That's typical soup for France.
อ่าสเต็กนะคะ ก็เคียงมาด้วยสลัดและมันฝรั่งทอดค่ะนะคะย้ำแล้วย้ำอีกนะคะว่าซุปเนี่ยมีชื่อเสียงสำหรับฝรั่งเศสนะคะ <laughs> มาค่ะมาทานอาหารเที่ยงด้วยกัน เที่ยงเที่ยงนี้บ่ายสาม <laughs> นะคะ วันใหม่เริ่มบ่ายสามเลยค่ะ อาหารเที่ยงนะคะ โอเคค่ะ มาค่ะ ทานเที่ยงด้วยกันนะคะเสร็จเรียบร้อยค่ะ อิ่มแล้วค่ะ หมดเกลี้ยงทุกอย่างนะคะ สเต็กเกลี้ยงค่ะ สลัดมันฝรั่งทอดเกลี้ยง ซุปเกลี้ยงค่ะ ขนมปัง ชา เกลี้ยงทุกอย่าง อร่อยค่ะ ทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ ก็นี่ค่ะ ดื่มเอสเปรสโซ่
Espresso.
นี่นะคะตบท้ายค่ะ เอสเปรสโซ่ <laughs> โอเค Finish everything.
Uh, every only we have to pay, no?
Yeah, have to pay.
That
We will see how much how much does it cost here.
oh, a lot,
Yeah.
especially your dishes, Schatze.
Okay, we'll see how much.
thirty-five euro.
We'll see.
And how was it? thirty-three, five euro to eat?
No idea.
Was not so nice?
We'll see how how much does it cost.
Was cold, huh?
<laughs> Okay, how much
Yeah. Do you not?
uh does it cost for our lunch
Oh, nearly, nearly sixty-eight, sixty-eight euro.
here?
Especially the,
Yeah, sixty-seven, seventy euro.
the meat, the dishes from, from Toy was expensive.
Yeah, from uh
And she eat not all.
<laughs> okay, we have steak, we have uh, uh soup, Zwiebelsuppe,
I was the cheapest one. Ja, Zwiebelsuppe.
and uh, here the drink, tea and cappuccino and this All together นะคะวันนี้สรุปว่าอาหารเที่ยงของพวกเรานี่ประมาณ หกสิบแปด ยูโรค่ะ ประมาณ สองพัน เศษๆนะคะ ประมาณ สองพันห้าร้อย ประมาณ สองพันห้าร้อย บาทค่ะนะคะ อาหารเที่ยงวันนี้ที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะ